เริ่มเลยครับ
อ่าตอนนี้เราตัวแทนทีม Hand of God นะครับ ก็มาทำกิจกรรมแบบน้องๆนะฮะเอ่อโรงเรียนวิทยานนท์นะฮะแถวสุขาภิบาลสามวันนี้ก็มาแข่งบอลกับน้องๆ
ใช่ครับ
พบกับความพ่ายแพ้อีกนัดหนึ่ง
โดนเท่าไหร่พี่
โดนไปหก
สามสามศูนย์
โอ้
สามสี่ศูนย์นะฮะ ก็เป็นความพ่ายแพ้
น้องนี้เอาจริงมากครับโอ้โหเหมือนสิบต่อหนึ่งคน
เอาจริงเอาจังมาก มั่นใจได้เลย
วิ่ง โอ้โห
ตอกย้ำความเชื่อมั่นของทีมลงไปเรื่อยๆก็แล้วหน้าเราไปแข่งอนุบาลนะฮะ
ว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวนัดหน้าเราเอาใหม่ อ๋อ
เพราะว่าประถมปหนึ่งเรายังสู้ไม่ได้เลย
เพราะว่าประถม เรายังสู้ไม่ไหว
ต้องลดชั้นลงไปเรื่อย
เลยไป ลงไปเรื่อยๆครับ
จริงๆแล้ววันนี้ก็มาเหมือนกับแบบเปิด Clinic Football ครับสอนน้องๆครับ ก็จะมีเอ่อพี่ๆ
ๆมีโค้ชอ่ามีโค้ชกุ้ง
ใช่ที่เป็นโค้ชแล้วก็มีพี่ๆที่เป็นนักกีฬาทีมชาติอ่าฟุตซอลนะครับ ซึ่งอ่ามาสอนฟุตบอลน้องๆ แล้วก็มีการลงทีม แล้วก็มีการแจกของครับ จะเป็นการแจกฟุตบอล แจกขนมแจกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้เราได้มาเจอน้องๆ ซึ่งน้องๆก็รู้สึกว่ามีความตั้งใจมากแบบเด็กประถมตัวเล็กๆนี่แต่วิ่งโอ้โห ฟิตมากครับ
ใช่สุดท้ายก็โดนน้องๆสอนบอล
สอนบอลมีคนมีน้องคนหนึ่งเดินมาถามผม พี่เมื่อกี้ผมแฮตทริกนี่
ใน
ของพี่ต้าโดนอะไรพี่
โดนบอกว่าอ่าได้บอลหรือยัง
ได้บอลหรือยัง
วันนี้ได้บอลหรือยัง
คือไม่ค่อยได้บอล
อ่า
<laughs>
และต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ที่ทำให้พวกเรา ทีม Hand of God แล้วก็ได้มา on tour นะครับ มาถึงโรงเรียนวิทยานนท์วันนี้ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ทำให้เกิดงานวันนี้ได้ขึ้นมา
ขอบคุณด้วยครับ
ครับ